ชาวราศีสิงห์ฮะดาวพุธโคจรวิปริตนะครับ6ถึง25ฮะเกิดแรงกระเพื่อมและโอกาสดีๆที่เกิดขึ้นด้วยนะฮะแล้วก็เลยต้องระมัดระวังอะไรบ้างครับเรื่องแรกครับ มันเป็นช่วงที่มันมี งานมันพลิกไปพลิกมานะเราต้องบอกก่อนนะว่าสมมติว่าเราตั้งใจนะฮะจะทำโปรเจกต์เนี่ยนะครับ อยู่ๆถูกเบรกก่อนและให้ไปทำอย่างอื่นก่อนก็มีนะครับอันนี้ แปลว่าเรื่องงานต่างๆมีความผันผวนนะครับแต่ข้อดีเดี๋ยวเราจะเจอ ช่องทางการหาอาชีพหรือหางานหรือหางานพิเศษหรือหาเงินใหม่ๆนะครับก็เลยมองว่า มันก็มี เรื่องต้องระวังเนาะว่าบางทีเราจะเสียความรู้สึกนะฮะทำงานอยู่อยู่หัวหน้า มาเบรกงานที่ก่อนนะฮะ ให้ไปทำนู่นก่อนสิหรือว่าทำอยู่ด้วยเอางาน มาโปะ นะครับขอให้งานด่วนให้มาเสร็จภายใน2วันนี้นะครับพร้อมๆกับงานที่เราทำอยู่ไหม งานผันผวนนะครับเผื่อเพื่อนๆมีความตั้งใจจะทำอะไรเป็นพิเศษ ก็ให้รู้ว่าอ่ะโอเคมันอาจจะมีเหตุให้ ไม่ได้ทำบางอย่างรวดเดียวนะมีอะไรต้องทำแก้เคลียร์จัดการเพิ่มเติมก่อนนะ แล้วก็ประการต่อมาครับ อันนี้มันเป็นเรื่องที่ข้อแรกอยู่นะครับ ช่วงนี้นะครับโอกาสใหม่ๆมาถึงบอกว่าโอเคถ้าเพื่อนๆมีไอเดีย อยากทำอะไรส่วนตัว อยากมีโปรเจกต์อยากมีงานนอก หรือกำลังรับงานนอกอยู่นะครับ งานมันจะค่อนข้างผันผวนหน่อย อยู่ถูกเร่งอยู่ถูกเปลี่ยนแปลงระหว่าง ที่เรากำลังทำอยู่นะฮะนี่ต้องระมัดระวังบางที เราบอกก่อนว่าระยะนี้ มีดวงของคนนะครับในช่วงนี้ สนับสนุนส่งเสริมนะฮะยังมีคนช่วยเหลือนะครับแสดงว่าข้อแรกคืองานที่ผันผวนนั้นมันจะสร้างชื่อให้กับเรานะครับในการแก้ปัญหาและสร้างชื่อกับเราถ้ามีงานด่วนเข้ามาแล้วเราสามารถรับทำในส่วนนั้นได้และเราก็มีช่องทางที่จะหางานพิเศษหารายได้พิเศษครับแปลว่ามันมีอะไรที่เป็นเข้าทางเรานะมันเข้าทางเรานะฮะ ข้อแรกคืออะไรก็ตามที่เราต้องพบต้องเจอในช่วง 6-25 นี้ มันมีงานที่ ไม่แน่นอน แต่สุดท้ายมันจะสร้างผลงานดีๆหรือสร้างชื่อสร้างฝีมือให้กับเราเพราะเราจะทำได้แก้ได้เคลียร์ได้จัดการได้และทำให้มันตรงเวลาได้ โดยที่เราก็มีไอเดียใหม่ๆต่อยอดจากงานที่ทำได้อีกนะครับนี่ข้อแรกนะฮะ ข้อที่2ครับผมมองว่า ช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่ เรา กำลังสร้างตัวตนใหม่นะบางที เอาง่ายๆสมมติถ้ากำลังจะเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผมนะครับเพื่อทำอะไรเกี่ยวกับร่างกายตัวเองนะฮะอันนี้ผมพูดคร่าวๆให้ฟังว่าช่วงนี้เรากำลังจะพัฒนา ตัวเองนะครับ ให้โอเคเก่งขึ้น หรือบางคนจะไปเรียนคอร์สเรียนพิเศษ บางคนกำลังขวนขวายหาความรู้อะไรใหม่ๆบางคนกำลังปรับลุคตัวเอง คือกำลังพัฒนาตัวเองในมิติที่เราพอทำได้นะครับ อะไรที่เราทำอยู่นะครับบางทีมันก็เบื่อๆในกรอบ งานเดิมๆการใช้ชีวิตเช้าสายบ่ายเย็นกลางคืนแบบเดิมๆ ก็เลยกำลังขยับนะฮะแล้วก็ทำได้เฉยเลยนะฮะเพื่อนๆถ้าสมมติว่า เพื่อนๆมีไอเดีย อยากทำในส่วนตัวพิเศษนะครับสามารถทำได้นะ จะหยิบจับขยับขยายทำอะไรก็ตามประสบผลสำเร็จนะครับจังหวะดาวมันได้การเจรจาติดต่อต่อรองเด่น การซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนเด่น การทำงานเชิงรุกในทุกมิติถือว่าโดดเด่น การหาอะไรที่อยากทำส่วนตัวเป็นพิเศษก็สามารถทำได้การเปลี่ยนแปลง อะไรที่เราอยากให้มันสำเร็จหรือ จะประสบพบเจออะไรบางสิ่งบางอย่าง ดวงมีความคืบหน้าและมีความสำเร็จนะครับ ผมก็เลยดูว่าเพื่อนๆฮะ จังหวะดาวมันมาทรงนี้ เผื่อเพื่อนๆมี ไอเดียนะครับอยากจะ เก่งเรื่องอะไรเพิ่มเติมมากกว่าเดิมนะครับบางคนอยากจะเรียนเรื่องการลงทุนบางคนอยากเรียนงานฝีมือบางคนอยากเรียนเรื่องของ การหาความรู้นะครับใน งานที่มันต่อยอดจากงานของเราที่ทำอยู่เพื่อ ก่อให้เกิดรายได้ทั้งอื่นนะครับเนี่ยฮะจังหวะดาวมันได้ ฉะนั้นแปลว่าเพื่อนๆคิดอ่านประการใดอะไรที่มันนอกกรอบกับชีวิตตัวเอง สามารถทำได้นะครับ ผมว่าเพื่อนๆบางคนก็เบื่อๆเซ็งๆนะฮะแต่ไม่รู้ทำไงดีเพราะว่า บางคนก็มองโอ้ชีวิตบางทีมันก็ทำงานเหนื่อยทั้งวันแล้วนะฮะ จะให้ไปทำอะไรที่อื่นก็คงยากนะคือบางทีมีความคิดนะครับแต่ว่าอย่าไปเสียครับผมมองว่าค่อยๆหาไปได้ครับ จังหวะดาวถ้ามันหาหรือดวงมันเด่นเนี่ยบางทีมันมีอะไรที่มันชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมนะครับแปลว่าช่วงเดือนนี้นะครับ พยายามลองหาอะไรที่อยากทำ หรืออยากจะปรับเปลี่ยนรูปตัวเองอยากจะทำอะไรใหม่ๆอยากจะทดสอบทดลองเรื่องงานหรือโปรเจกต์หรือการหาช่องทางการเงินอื่นๆนะครับ คือมันต้องทำอะไรที่นอกเหนือจาก การใช้ชีวิตปกติ และจะสำเร็จนะครับโอเคนะฮะ พอนะครับเราดูอย่างครับในระยะนี้ครับ มุมดาว ช่วงนี้ การเงินนะครับค่อนข้างผันผวนนะครับ ผันผวนไม่ใช่ไม่มีตังค์นะ ผันผวนบางทีไม่คิดว่าจะได้ตังค์ก็ได้ตังค์เฉยเลยนะฮะ บางทีบางช่วงนะครับชีวิตมันดูเงียบๆนะครับเงินทองมันรู้จะหาไงอ้าวอยู่ๆมีเงินเข้าเฉยเลย แต่ผันผวนมันอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้ามีเงินอยู่ มันจะมีเหตุให้จับจ่ายใช้สอย อย่างต่อเนื่องนะฮะ ค่าอะไรก็รู้มารุมมาตุ้มเต็มไปหมดเลยนะครับ ดาวพุธจริงๆมันคือดาวแห่งโชคลาภแล้วก็ดาวแห่งเรื่องการงานโคจรตำแหน่ง วินาศแล้วก็แถมโคจรวิปริตอยู่นะครับแต่ผมก็ยังเห็นชัดเจนว่า จังหวะดาวมี ช่องทางการหาเงินเส้นทางใหม่ๆแต่ว่ามันมักจะมีคนขอให้เราช่วยนะครับช่วงนี้คนเดือดร้อนเยอะสังเกตไหม เดือดร้อนเรื่องเงินเดือดร้อนนู่นนี่นั่นครับแล้วก็วานเราช่วยนะฮะคือเราจะเจอเป็นประเภท เป็นเหมือนกับผู้ปรึกษาที่ปรึกษานะครับเป็นผู้ช่วยหรือเป็นที่ปรึกษาของคนอื่นแล้วก็ถ้าใครที่เดือดร้อนมักจะนึกถึงเราเสมอฉะนั้นช่วงนี้ก็จะมีปัญหา หลากหลายอย่างรุมเข้ามาให้เราช่วยแก้หรือรับฟังเฉยๆก็ได้ ซึ่งเราก็สามารถช่วยแก้บางเรื่องได้ แล้วก็รับฟังได้ด้วยครับจุดนี้เป็นที่พึ่งของคนรอบข้างดีๆนะถึงแม้แต่บางทีเราจะ รู้สึกเหนื่อยกว่าปกตินะฮะไม่มีใครรู้ว่าเราเหนื่อยแค่ไหนไม่มีใครรู้ว่าเราลำบากอะไรบ้าง แต่ถึงเวลาเขาก็จะมาหาเราขอให้เราช่วยแต่เราก็ช่วยได้นะครับบางทีมันก็มีเรื่องน้อยใจ ฉะนั้นคนราศีสิงห์ครับช่วงนี้ครับมุมดาวผมเห็นว่าช่วงนี้เราอยากหยิบจับขยับขยายทำอะไรส่วนตัวพิเศษได้ แต่ต้องระวังอย่างครับเรื่องของการเงินนะฮะ ไม่คิดว่าจะซื้อเฉยเลยนะฮะ จากนี้จนถึงสิ้นเดือนจนถึงวันที่25นะฮะ หลายอย่างที่โอ้ไม่คิดว่าจะซื้อมาเฉยเลยนะฮะงงๆตัวเองเหมือนกันนะฮะซื้อได้ไงอย่างนี้คือมันจะมีเหตุการณ์แบบนี้บ่อยนะครับแต่ภาพรวมนะครับเงินหมุนได้แล้วก็มีโชคฟลุก เงินที่ไม่คาดคิดเข้ามานะฮะ แต่คาดคิดที่คาดหวังบางทีมันก็เอ๊ะทำไมไม่ช้ามันมาช้าจังหรือว่ามายาก แต่มันได้เงินหรือทรัพย์สินสิ่งของหรือข่าวดีๆอะไรที่แบบตอนที่เรามือไม่ได้คาดหวังละอยู่ๆก็จะได้แปลว่าจากนี้ไปถึง25มีอะไรฟลุกๆเข้ามาแน่ๆครับให้ชื่นใจได้นะฮะ แต่ว่าการเงินยังไงก็รอดปลอดภัยแน่แต่ต้องระวังมิจฉาชีพนะโอเคครับขอให้โชคดีครับดาวพุธย้ายรอบนี้แรงกระเพื่อม เพื่อนๆก็พยายามนะครับทำอะไรที่ผมบอกไว้นะฮะอะไรที่ต้องระวังอะไรที่เป็นโอกาสอะไรที่เราสามารถหยิบจับขยับขยายทำอะไรได้ก่อนลงมือได้โชคดีครับเป็นกำลังใจให้ครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ